แม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังน้อ แม่ใหญ่นี่เนาะ ฮะ โอ้ เพิ่นยำหอย มักกินเด้อเนาะ เจ้าหอยเนาะ กินหอย
หอย กินหอยอย่างดี
ใส่เครื่อง ใส่อิหยังก็ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้นะครับเนาะ เป็นสมุนไพรอีกแบบหนึ่ง เมนูต่อไปทอดปลา ปลา 3,000 ปี หนังหมูกรอบครับ เจียวเอาน้ำมันเพิ่นได้หลายเติบเลย น้ำมันหมู โอ้ ใสอ่องตองเลยวะ พวกผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดกินแต่น้ำมันอันนี้เนาะ
มีประโยชน์เนาะ
อุ้ย อุ้ย ของแท้ แตกปัดปัดปัดเลยพี่น้อง ปลาทู ปลาทู ปลาทูตรงไงเลยวะ อันนี้ปลาหมึก
กะเพราปลาหมึก
เพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะ เพิ่นสิผัดเพิ่นว่า มาเบิ่งว่าเพิ่นผัดออกมาสิเป็นแบบใด <laughs> สุกแล้วพี่น้อง ปลาทูพันปี กะเพรา นี่ก็หอมจวดจัดขนาดเลยวะ ปลาหมึกครับอันนี้ <coughs> บ่เอาไอ้ขนมอิหยังมาใส่นะ ใส่ก้อนนัวไปนำจักก้อนหนึ่ง มันจั่งสินัว น้ำซ่า เอาคือบ่เอาผักอันนั้นมาใส่
ใส่เบิดทุกอย่าง
ใส่กะเพรา เออ เทใส่โฮมกันไปเลยนะ
ผัดผักรวมพี่น้องเอ้ย
จักรวมหยัง
รวมมีผัก มีหยังใส่ไปเบิดเลย มักไผมักมัน
เยอะ
เออ ที่ทานมีหยังได้เฮ็ดกับข้าว แซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้ะ
เรื่องมันทง ว่าแม่นระฆังวัดเนาะ ป้องแป้งป้องแป้งนะ
จานไปตักข้าวให้ลูก
ใส่เครื่องปรุง ใส่ทุกอย่างที่มี
เนี่ย อีกจาน
คุเล่คุเล่เข้ากันก็ถือว่าลงโต เครื่องปรุงก็ใส่เบิดคู่อย่างที่มีอยู่ในนี่แหละ แซ่บพอดี พอละนะ สุกละ
โอ้ย ผักอันนั้นมันก็ดี
ให้ผักอันนั้นมันสุกแน่เด้อ เดี๋ยวสิวางยากันเดี๋ยวนี้ยากเด้อเจ้า
เอาเลย
เมนูพร้อมเสิร์ฟ ไหนลองชิมดูดิ อันไหนจะอร่อยวันเนี้ย
มาชิมให้ทุกคน
โอ้โห
ต้องเริ่มจากผัดกะเพราก่อน
ผัดกะเพราปลาหมึกก่อนนะครับ ว่าจะแซ่บไหม ยังไง ได้เรื่องไหม ได้เรื่อง แซ่บ